รูปภาพสวยๆและบรรยากาศของกิจกรรมของสถานที่แห่งนี้มีทั้งเคเบิลมีทั้งอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
นี่นะครับเรากำลังมาเดิน สะพานกระจกนะครับ ยาว500 เมตรเดี๋ยวเราเดินค่อยๆเดินไปนะครับตอนนี้กำลังอยู่ต้นๆทางเองครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปปลายสะพานนะครับ เรามาฤดูนี้ ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้นะครับเราจะดีกว่าคนอื่นเขาครับเพราะว่าเราจะไม่ค่อยกลัวกัน
พอเรามาถึงเราก็ใส่รองเท้ากันกระจกเป็นรอยนะครับดูสิครับเรามองอะไรไม่เห็นเลยทั้งหมอกทั้งเมฆเยอะมากเลยตอนแรกก็แอบเศร้าไปนิดนึงแต่ตอนหลังโชคดีมากลมพัดเมฆหมอกหายไปหมดเลยเห็นบรรยากาศสวยๆงามๆเยอะแยะเลย
มีทั้งลิฟต์ทั้ง อะไรเนี่ย ห้อยสลิงอะไรเงี้ย โชคดีมากครับหมอกเปิดแล้ว
เดี๋ยวผมไม่ขอบรรยายแล้วกันให้ดูกันเอาเองว่ามันสวยงามอย่างไรทั้งบรรยากาศ มุมสูงแล้วก็บรรยากาศทั่วๆไปนะครับทิวทัศน์ธรรมชาติเป็นอย่างไร ความสูงของสะพานกระจกอันนี้สูงจากพื้นประมาณ250 เมตรความยาว500 เมตรเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคนที่ทำกิจกรรมโดดบันจี้จัมป์ก็มีนะครับเราก็ไปแอบลุ้นกับเขาด้วยล่ะ ไปดูแล้วกันนะครับ
เรากำลังมาดูเขากระโดดบันจี้จัมป์นะครับเนี่ยครับ
ตอนนี้เดี๋ยวให้ภาพเล่าเรื่องความสวยงามของมันเองแล้วกันนะครับช่วงที่รอคนเตรียมตัวจะกระโดดบันจี้จัมป์กัน ถ้าจำไม่ผิดนะครับ การกระโดดบันจี้จัมป์1ครั้งจะใช้เงินประมาณ 2,000 หยวนก็คือประมาณ 10,000 บาทเลยล่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ พวกเราชาวคณะก็ลุ้นคนญี่ปุ่นกระโดดลงไปว่าเป็นยังไง เสียวไหม นี่แหละครับ พวกเราคือไทยมุง <laughs> หลังจากจบทริปสะพานกระจกแล้วเราก็กลับ มาเดินบนถนนคนเดินของเมืองจีนละ
เดี๋ยวเรามาซื้อ ยี่ห้ออะไรวะ ไอตัวสโนเนี่ยนะครับ มาซื้อว่ากินที่นี่เลยว่ารสชาติเป็นยังไงอะ ชื่ออะไรครับ ร้านเนี้ย
ร้านมี่เฉวยครับ
มีสวยอะ
มีเปิดในไทยด้วยครับ
อ๋อ
แต่เมนูไม่เหมือนกันครับ
อ่า
และคลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าป๋าจะพาไปเที่ยวไหนอีก ถ้าตังค์ไม่หมดป๋าจะพาไป บายบาย
ป๋าพาเที่ยว
เย้